ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับแบรนด์ใหม่ของช่องอีกแล้วนะครับ นี่คือแบรนด์ที่ชื่อว่า MASARU นี่เขาบอกเลย MASARU Japan Invention นะครับ ตัวนี้ดังมากใน TikTok นะครับ ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่ได้เล่น TikTok นะ คราวนี้นะจะมาลุยใน YouTube แล้วนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ นี่คือกล่องเขานะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ สามารถเปิดนะใส่ accessory ได้นะครับ ดอกไขควงก็ได้นะ พวกน็อตสกรูได้นะครับ กล่องไม่ใหญ่นะเนี่ยกล่องแค่นี้เอง เปิดมาแฟบนี่ตัวนี้มีใบรับประกันให้นะครับ เป็นรับประกันออนไลน์นะ สแกนแล้วก็ไปลงทะเบียนนี่MASARU มีคู่มือให้นะ ชื่อรุ่นนะครับ MSR-CD 204 หน้าตาอุดจุดมากนะ อย่างแรกก็คือเป็นหม้อแปลงนะ ตัวนี้ชาร์จอยู่ที่ 1 แอมป์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ 48 โวลต์นี่ไม่จริงอยู่แล้วนะครับ แบตตัวนี้ก็ไม่บอกนะว่ากี่แอมป์เนี่ยแบตในนี้ผมก็หาไม่เจอว่าเขาบอกไว้ว่าตัวมันกี่แอมป์นะครับ หลายแบรนด์นะครับก็เริ่มต้นจากโมเดลที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้มาก ก็ต้องตามผู้ผลิตเขานะครับ ผู้ผลิตเขาแบบ fix มาอะไรเงี้ยทำไมนี้หน้ายาวนี้หน้าสั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถถอดสลับหัวได้นะ ไม่ว่าจะเป็นหัวนี่จับดอกสว่าน สามารถดึงออกนะครับ กลายเป็นไขควงได้ นี่ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันเนี่ยผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่รู้ใส่ได้เลยเปล่าต้องดึงเหมือนกันนะครับเนี่ยแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูที่สเปคของเขานะครับ อันนี้ผมขอติMASARUนิดนึงนะสเปคไม่มีบอกเลยในคู่มือนะครับ ยังขาดรายละเอียดตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะ มาดูที่ด้านข้างนะครับเขาก็จะบอกอยู่พอสมควรนะครับเขาบอกว่าความเร็วรอบเนี่ยประมาณ 2,000 รอบต่อนาทีไอ้2,000 รอบเนี่ยผมเดาว่าเกียร์2นะครับเนี่ยถ้าเป็นเกียร์1เนี่ยก็ไม่บอกอีกว่ามันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยังขาดรายละเอียดไป แรงบิดนะครับอยู่ที่ 85 นิวตันเมตร ซึ่ง 85 นิวตันเมตรนี่คือแรงมากนะแต่ถ้าดูที่หัวอย่างเดียวเนี่ยก็มีโอกาสเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับ มีความเป็นไปได้นะแต่แบตเนี่ย 48 โวลต์มันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาลองดูนะ ผมจะลองให้ดูว่ามันได้ไหมนะครับ จับดอกได้ 10 มิลอ่ะทีนี้มาดูส่วนประกอบของตัวมันโลโก้นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะ เพราะฉะนั้นเป็นสติกเกอร์นี่ผมไม่มีปัญหาเลย ดีไซน์ดีนะ ความหลงความเหลี่ยมนี่คือแบบได้เลยเห็นไหมครับ ความเหลี่ยมความสันนะ ด้านหลังเขียนว่า brushless นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ คือดีไซน์ด้านบนนี่คือสวยเลยนะครับ ตูดสั้นนะ เหลี่ยมเหลี่ยมนี่โอเคมากนะครับ แล้วก็เกียร์เมื่อกี้ลองปรับเนี่ย ปรับได้เลยนะครับปรับได้เลยไม่มีสะดุดนะครับนะแล้วก็ด้านหน้านะครับ โหมดต่างๆเนี่ยก็จะมีแค่ตัวคลัชเนี่ยมีตั้งแต่ 1 ถึง 23 นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะไปโหมดเจาะเราก็ต้องบิดต่อไปอีกนะครับปุ๊บก็จะเป็นโหมดเจาะนะมีอยู่แค่นี้นะไม่มีกระแทกนะเสร็จแล้วย้อนกลับแบบนี้นะครับ 23 เบอร์ก็ถือว่าละเอียดอยู่นะครับ ปกติผมก็เจอมากสุดก็ 21 นะ ตัวนี้ซัดไป 23 ไฟ LED อยู่ตรงนี้ ตัวสวิตช์นะครับ แล้วก็ปรับซ้ายขวานะครับ ตัว grip นะครับ จะเป็นยางสีดำนี่จะเป็นยาง อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ นะเขียนว่า brushless ตัวยางเนี่ยจะเป็นลายเป็น texture นะครับเป็นตารางแต่ว่าเป็นตารางแบบนวลๆอ่ะไม่ได้เป็นแบบเหลี่ยมชัดๆก็จะนุ่มมือดีนะครับแล้วก็กระชับอยู่แล้วเพราะอันนี้มันใส่แบตเตอรี่ที่ตูดนะครับมันก็จะอ้วนๆแบบนี้แบตเตอรี่ก็เป็นทรงเหลี่ยมลองใส่ดูนะครับ ปึ๊บนี่ใส่ปุ๊บนะไฟก็จะโชว์ว่าตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่เต็มนะแล้วก็ไฟ LED ขึ้นเมื่อกี้นะครับโดยรวมนะครับเป็นสว่านตัวหนึ่งที่หน้าตาไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมบอกเลยนะมันเป็นทรงที่ค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยเล็กกระทัดรัดกระชับมากแล้วถ้ามันแรงอย่างที่ว่านะ85 นิวตันเมตรเนี่ยผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีเลยเพราะราคามันไม่แพง <laughs> เดี๋ยวราคาเนี่ยถ้าเกิดคุณดูที่มุมซ้ายล่างก็จะเห็นละว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมแท็กเอาไว้ทีนี้ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือตรงหัวจับนี้หัวจับตัวนี้เป็นโลหะสามารถจับดอกได้10 มิลดอกอันนี้ก็ประมาณเกือบ10 มิลนะแต่อันนี้หน่วยเป็นนิ้วนะครับลองดูดิใส่ได้นะครับใส่ได้ เป็นบิดแบบนี้คือไม่มีเสียงเลยนะครับบิดจนแน่น ลองกดนะ ดอกตรงนะ ไอ้นี่แกว่งๆนะแต่ดอกตรงนะครับอันนี้คือเหมือนมันขยับได้เฉยเนี่ยไอ้ตัวบิดเนี่ยขยับได้เฉยแต่ตัวดอกเนี่ยจับตรงนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเลย นะอันนี้เบอร์1นะครับเกียร์2นะเกียร์2 2,000 รอบเห็นไหมครับตรงแนวเลย ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าจับดอกนี้ถือว่าผ่านนะทั้งที่มันเป็นหัวแบบหัวแปลงนะมันไม่ใช่หัวแบบติดกับตัวเครื่องเลยนะนี่คือหัวแปลงก็ยังจับดอกได้ถือว่านิ่งเลยนะครับเนี่ย ถือว่านิ่งเลยนะครับแล้วก็เสียงปี๊ดป๊าดมากนะ ที่เกียร์2นะครับปรับได้ประมาณ7ระดับเลยทีนี้ผมอยากจะไปโหมด ไขควงเราไม่ต้องเอามานั่งดอกไขควงมาใส่นี้แล้วเราก็ ดึงนี้ปุ๊บ ดึงออกได้เลยนะครับไอ้นี่ยังคาอยู่เลยนะเดี๋ยวเวลาใช้งานต่อเราก็กลับมาปุ๊บเราก็ไขต่อได้นะครับอันนี้คือข้อดีเนี่ย ทีนี้มาลองดอกไขควงนะครับผมมีอยู่ทั้งหมด3แบบเริ่มแรกเอาแบบธรรมดาก่อนนะครับใส่เข้าไป <coughs> ตัวนี้มีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับมันก็จะดูดนิดหน่อย นะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็จะดูด นะถ้าดึงเบาๆไม่ออกนะครับต้องดึงแรงๆทีนี้พอมันเป็นปลายแหลมแบบนี้นะครับข้างในเนี่ยมันมีแม่เหล็กเพราะฉะนั้นจุดที่มันสัมผัสแม่เหล็กมันนิดเดียวเองครับปลายๆนี่ นะดูซิว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมครับก็จะเบาขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะดึงออกง่ายขึ้นแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นแบบนี้ โอ้อันนี้หลวมเลยครับอันนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ยแทบไม่ได้เลยหลุด นะแต่ถ้าเป็นอันนี้ เนี่ยไม่หลุดเห็นไหมไม่มีเสียงด้วย แกว่งไม่มีเสียงด้วยนะครับเพราะว่าตัวของมันเนี่ยเห็นไหมครับมันขนาดเท่ากัน แต่ตัวนี้ไม่เท่าเห็นไหมครับตัวบากของหัวดอกไขควงเนี่ยมันยาวมาถึงนี่เลย นะครับเนี่ยแล้วก็มันก็เล็กลงด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอใส่ตัวนี้ปุ๊บมันจะหลวมเลย ดอกไขควงนี้จะใส่ตัวนี้ได้นะครับเป็นไซส์มาตรฐานแบบนี้หรือถ้าเป็น2หัวเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็น2หัวที่ฐานมันยาวนิดนึงนะครับมีความเป็นหกเหลี่ยมให้มันยึดในช่องเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้ด้วยมันไม่ใช่ไขควงกระแทกนะมันคือเหมือนไขควงคลัตช์ก็คือใช้งานกับพวกคลัตช์เนี่ยก็จะ ได้ประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับเพราะเวลาเราไขงานเนี่ยเราก็จะใช้เป็นดอกไขควงถูกไหมพวกไขยึดสกรูอะไรพวกนี้นะครับซึ่งปกติถ้าเป็นสว่านเนี่ยเราต้องเอาดอกไขควงมาใส่ตรงนี้แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับคือถอดเลยนะแล้วก็เอาดอกไขควงมาใส่นี่แทนตัวนี้ก็จะกลายเป็นไขควงคลัชแล้วเมื่อไหร่ที่เราอยากได้สว่านเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปจบอันนี้ดีอันนี้ดีครับไปลองกันดีกว่าอยากลองละ เดี๋ยวผมจะลองนะครับการโหมดไขก่อนเนี่ยผมปรับคลัชไปที่เบอร์1เลยเกียร์เนี่ยผมปรับไปที่เกียร์1ก็คือเกียร์1เนี่ยจะได้แรงบิดสูงสุดผมจะใช้กับสกรู3นิ้วเบอร์1นะครับ1 2 3เฮ้ย <laughs> เบอร์1โคตรแรงเบอร์1แรงมากนะครับนี่สกรู3นิ้วลงไปขนาดนี้นะเพิ่งจะฟรีนะ เห็นไหมครับเพิ่งจะฟรี ผมปรับเป็นเบอร์5นะครับเบอร์5นะครับลองดูนะครับ1 2 3เบอร์5ไม่ลงละสมมติว่าเบอร์1อ่ะประมาณนี้ส่วนหลังจากเบอร์1ไปอ่ะจะเริ่มละเอียดละผมปรับไปสักเบอร์11เลย1 2 3เนี่ยเห็นไหมครับลงเกือบพอดีเลยถ้าลงพอดีน่ามาสัก13ลองที่ใหม่นะครับคือมันเป็นอย่างนี้นะครับเบอร์1เขาเนี่ยจะมีความแรงมากกว่าพวกไขควงคลัตช์ทั่วไปถ้าไขควงคลัตช์ทั่วไปเนี่ยเจอ3นิ้วแบบนี้เนี่ยลงแป๊บเดียวก็คลัตช์ทำงานละคือแก๊กแก๊กแก๊กละแต่ตัวนี้ลงไปเกิน 70% ด้วยซ้ำนะครับถึงจะเริ่มทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยดูนิสัยใจคอตัวเครื่องนะครับถ้าคุณไขสกรูตัวเล็กๆเนี่ยเปิดเบอร์1ได้เลยนะครับไขสบายเลยทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอาให้ลงเมื่อกี้เปิด11ใช่ไหมผมลองเปิดสัก15แล้วกันนะ1 2 3เนี่ยพอมันเป็นแม่เหล็กแล้วปลายตัวนี้เป็นปลายแหลมนะครับเดี๋ยวเวลาถ้าเกิดเราน็อตมันแน่นๆอย่างเงี้ยดึงก็จะมีหลุดบ้างนะครับเห็นไหมครับอันนี้ให้ดูกันสดๆถ้าเกิดเราใช้ตัวที่มันเหมาะสมนะดอกที่เป็นตูดตันแบบนี้ ผมลองกดลงไปดูนะ ลองดึงนะครับ ดึงออกนะดอกไขควงที่เหมาะกับไอตัวเครื่องนี้ก็คือดอกที่เป็นดอกตันๆอย่างนี้ใช้ได้ดอกสองหัวแต่มันก็จะเนี่ยหลุดแบบเมื่อกี้นะก็จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ผมจะปรับไปที่คลัชนะครับปรับไปที่23ก่อน นะครับว่าความแรงเนี่ยพอไหมสำหรับไขตัวนี้ไป1 2 3ไม่ได้หยุดที่ประมาณนี้หมดเจาะนะก็คือ85นิวตันเมตรเต็มๆนะ1 2 3โอ้สบาย สบาย โอ้สบายจริงครับอันนี้ลงนิ่มๆเลยถือว่าแรงบิดสูงอยู่นะถ้าวัดความรู้สึกนะครับในการถือนะครับกับ สว่านตัวประมาณสัก40หรือ60นิวตันเมตรตัวนี้ถือว่าลงง่ายกว่าก็เป็นไปได้ที่ตัวนี้อาจจะ60นิวตันเมตรขึ้นไปออกนะครับ แรงบิดค่อนข้างสูงนะ เพราะฉะนั้นไขได้แน่นอนนะสกรูตัวใหญ่นะครับกับไม้เจาะไม้เราก็ยังใช้เป็นโหมดที่เป็นดอกไขควงนี้เพราะดอกเจาะไม้ผมเป็นก้านหกเหลี่ยมนะครับก็ใส่เข้าไป ปึ๊บง่ายเลยใช่ไหม โอ้ถือว่าตรงอยู่นะ เพราะจริงๆไอ้ตัวนี้มันเบี้ยวอยู่นะครับ เนี่ยมันจับดอกค่อนข้างตรงอยู่นะลองดูซิว่าเบอร์2อันนี้จะตัดการทำงานไหมไปนะเบอร์2นะ1 2 3แบบนี้เลย เห็นไหมครับเนี่ยแบบเนี้ยทุกอันนะครับอันนี้ปกติ ทีนี้มาเบอร์1นะครับแรงบิดสูงสุดนะครับไปนะครับ1 2 3โอ้สบายสบาย เห็นไหมครับนี่อันนี้คือจุดหนึ่งนะที่คุณจะต้องรับกับมันนะครับก็คือ เนี่ยพอเจาะอะไรที่มันติดอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะหลุดง่ายแบบนี้นะครับแต่การเจาะเห็นไหมครับใช้ได้เลยนะเจาะดีนะลงแบบพรวดเลยแรงบิดใช้ได้นะครับหายห่วงแน่นอนตัวนี้ยิงตะปูนะครับสกรูปลายสว่านเนี่ยยิงพวกเหล็กกล่องอะไรพวกนี้นะเราจะเจองานพวกนี้บ่อยนี่สกรูใช้แล้วนะผมถอนออกมานะครับยังร้อนๆอยู่เลยผมจะลองยิงดูนะครับใช้ตัวดอกไขควงตัวนี้ปรับไปที่เกียร์2นะทีนี้เกียร์2ละความเร็วละนะกับสกรูปลายสว่านนะครับ เห็นไหมครับแรงนะครับแล้วก็จับดอกได้ค่อนข้างนิ่งนะสำคัญเลยจับดอกได้ค่อนข้างนิ่งนะถ้าดอกไม่นิ่งเนี่ยนะครับสกรูมันจะแกว่งมากเลยนะแล้วมันจะเจาะยาก เห็นไหมครับ เนี่ยสามารถเร่งเบาได้เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยดอกมันไม่ได้แกว่งมากเห็นไหมครับถ้าผมกดน้ำหนักมาอีกนะครับมันก็จะนิ่ง เห็นไหมครับแล้วเราก็ค่อยๆก็ได้ ตามนิ้วเลย เห็นไหมครับแบบนี้ สะดวกนะสะดวกนะราคาถูกด้วยผมเปลี่ยนดอกนะเป็นดอก8มิลนะครับเพราะเมื่อกี้ดอกมันใหญ่ผมไม่อยากจะต้องมานั่งแบบว่าเจาะ2รอบนะครับดอกใหญ่เนี่ยผมไม่อยากเจาะรวดเดียวนะลดลงมานิดนึงนะครับเป็นดอกขนาด8มิลนะครับเนี่ยผมใส่ไว้ละเห็นไหมครับพอถึงเวลาจริงๆอ่ะเราก็แค่เอามาประกอบร่างนะครับเท่มากเลยจริงอันนี้ชอบมากเลยอย่าดึงปุ๊บยัดเข้าไป ปุ๊บปล่อยประกอบร่างเรียบร้อยนะครับกดได้เลย นะดอกตรงแนว แจ่มครับอันนี้ชอบครับเกียร์2แล้วก็ตัวนี้หมดเจาะนะครับไม่มีน้ำมันเลยนะ แต่กดน้ำหนักได้นะครับ กดหนักๆเลย อันนี้เดี๋ยวผมพวดนะครับโอเค ลงสบายๆใช้ได้นะความแรงใช้ได้เลยนะครับไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้าสว่านMASARUตัวนี้นะครับสว่านไขควงอะไรผมไม่รู้มันชื่ออะไรกันแน่นะแต่ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่เขาเรียกอะไรมันเก๋อะนะมันเก๋จริงนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงแรงบิดก็จับความรู้สึกได้ง่ายนะครับว่าตัวนี้เกิน60นิวตันเมตรแน่ๆแต่จะถึง85ไหมอันนี้ผมไม่ confirm ผมจับจากความรู้สึกเอานะซึ่งถือว่าโอเคมากนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบตแค่แบตประมาณ16โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามันเป็น สว่านตัวเล็กตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแรงเลย แล้วก็การงานประกอบถือว่าโอเคมาก เกินราคาไปเยอะเลยนะครับนะแถมที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนหัวได้แบบนี้ นะครับใส่ดอกไขควงได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นดอกแบบนี้นะเป็นดอกแบบหัวตัดแบบนี้นะครับ แบบดอกทั่วไปนะครับ จะใส่ได้ง่ายกว่า ผมจะยกตัวอย่างงานที่ผมทำบ่อยๆ ก็คือเรื่องของการใช้ดอกเจาะนำพอเราเจาะนำเสร็จปุ๊บนะเจาะนำกับงานไม้เจาะนำปุ๊บเพื่อจะไขสกรูนะครับ เจาะนำเสร็จแล้วก็ดึงออก แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ ยิงไวนะพอเราไขไปส่วนหนึ่งปุ๊บพอเราอยากจะเจาะนำอีกก็แค่ดึงตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็เจาะนำต่อปื๊บปื๊บกี่รูก็ว่าไป เสร็จแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็เอาดอกไขควงนะยิงสกรูตามโอ้โหมันคือถ้าใครอยากได้ตัวเดียวจบ ตัวนี้ผมถือว่าโอเคนะสำหรับงานแบบทั่วไปนะไม่ใช่งานหนักมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาผมไปดูมาเนี่ยตัวที่เรามีเนี่ยนะคือแบต1ก้อนนะครับอยู่ที่699 บาท 699 นะถูกมากนะครับ คือแรงบิดระดับนี้นะครับออปชันระดับนี้นะครับขายอยู่แค่600กว่าบาทนะแถมแบตก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับผมถือว่าถูกมาก แล้วถ้าคุณอยากได้แบต2ก้อนอยู่ที่ 859 บาทนะเท่าที่ผมเจอนะ ราคาอาจจะบวกลบอีกนิดหน่อยนะครับ แบต2ก้อนยังไม่ถึงพันนะครับแล้วได้ออปชันนี้นะครับใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะบรูที่มุมซ้ายล่างนะครับของ YouTube เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์แท็กไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มนะดีแบบไม่น่าเชื่อนะ ดีจริงครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย